ใครที่ต้องการเงินฉุกเฉินเงินด่วนทันใจที่มันพร้อมใช้ตอนนี้บ้าง แน่นอนว่าที่นี่เนี่ยอนุมัติได้ไวรู้ผลได้ทันทีสำหรับใครก็ได้นะ ที่เป็นบุคคลธรรมดาบรรลุนิติภาวะแล้ว แล้วก็มีความสามารถในการที่จะทำนิติกรรมได้ตามกฎหมายแล้วด้วย ซึ่งหมายความว่าโอกาสนี้เหมาะสำหรับทุกคนนะ ที่จะได้รับสิทธิ์ได้รับเงินกันแบบเอาไปใช้ทันใจในยามฉุกเฉิน ด้วยอัตราดอกเบี้ยที่ถูกมากๆ เริ่มที่ 2.6 จนถึง 3.7% ต่อปี แล้วก็ไม่คิดค่าธรรมเนียมใด ๆ ด้วย ตัวนี้เขาเป็นสินเชื่อเงินด่วนพร้อมใช้ในยามฉุกเฉินที่สามารถอนุมัติได้ทันทีนะ เขาเป็นของ Social Bank นั่นเอง หรือรู้จักกันในนามออมสินเจ้าเดิม ให้โอกาสกับทุกคนเลยนะ ที่ต้องการเงินหรือว่าอยากจะได้เงินสำรองเอาไปใช้เนี่ย ให้คุณรีบมาขอสินเชื่อตัวนี้นะ สินเชื่อชีวิตสุขสันต์นี่เอง ตัวนี้ก็อย่างที่บอกนั่นแหละ ใครก็ได้ที่บรรลุนิติภาวะแล้ว และสามารถทำนิติกรรมได้ตามกฎหมายแล้ว รวมทั้งมีถิ่นที่อยู่ที่แน่นอนติดต่อได้ แล้วก็มีบัญชีเงินฝากของธนาคารอยู่แล้วเนี่ย คุณสามารถมารับบริการสินเชื่อชีวิตสุขสันต์ตัวนี้ได้เลยนะ แต่คุณเองก็ต้องรีบสักนิดนึง เพราะของดีๆแบบนี้เนี่ยจะหมดเขตในวันที่ 30 กันยายน 2567 นี้แล้ว เป็นสินเชื่อที่บอกเลยว่าสมัครง่ายมาก และก็การอนุมัติรับเงินเนี่ยทำได้ทันที แต่ว่าคุณจะต้องมีสลากออมสินนะ หรือมีเงินฝากที่มันเป็นเงินก้อนใหญ่กับธนาคารอยู่แล้วเนี่ย เอาสิ่งนั้นเนี่ยมาเป็นหลักประกันในการกู้เงินของคุณ คุณจะกู้เงินได้สูงสุดถึง 95% ของหลักประกันที่คุณมี ฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณยังจะคงได้รับดอกเบี้ยเหมือนเดิมนะ ส่วนสลากออมสินเนี่ยคุณก็ยังได้ลุ้นรางวัลเหมือนเคย สรุปแล้วเนี่ยคุณเองก็มีแต่ได้กับได้เลยนะ ได้ทั้งดอกเบี้ย ได้ทั้งได้ลุ้นรางวัลตามเดิมทุกอย่าง ทีนี้ใครที่กู้เงินได้ตั้งแต่ 500,000 บาทขึ้นไปเนี่ย ออมสินก็มี gift voucher เนี่ยสมนาคุณให้คุณด้วย ของดีแบบนี้คุณก็ต้องรีบกันหน่อย หากคุณสนใจจริงๆนะ เป็นเงินกู้ที่คุณต้องใช้หลักประกัน ถ้าคุณใช้สลากออมสิน หรือไม่ก็เงินก้อนใหญ่ๆที่คุณมีอยู่กับธนาคารเนี่ย รีบไปติดต่อธนาคารออมสินได้เลยนะ ไปสาขาเจ้าของทะเบียนสลากที่คุณซื้อมานั่นแหละ หรือไม่เนี่ยถ้ามีเงินก้อนก็ไปสาขาที่คุณได้เปิดบัญชีเอาไว้ได้เลยนะ ระหว่างนี้ก็ระวังกันด้วยนะ มีโฆษณาลอกเลียนแบบแอบอ้างเป็นธนาคารออมสินเกลื่อนไปหมด ฉะนั้นเนี่ยเพื่อความถูกต้องอยากให้คุณโทรตรวจสอบกันก่อนนะ โทรไปที่ GSB Contact Center หมายเลข 1115 ได้เลย